ยินดีต้อนรับสู่ TestingCar วันนี้เราจะพาคุณดำดิ่งสู่อนาคตแห่งรถสปอร์ตอเมริกัน การกลับมาอีกครั้งของตำนานอย่าง Mustang Boss 429 ปี 2026 นี่ไม่ใช่แค่รถยนต์ แต่มันคือคำกล่าวที่บอกเล่าเสียงคำรามจากอดีตที่กลับมาอีกครั้งสู่ยุคสมัยใหม่ ด้วยพละกำลังและบุคลิกอันทรงพลังที่ทำให้รถรุ่นดั้งเดิมกลายเป็นตำนานฟอร์ดรู้ดีว่าต้องรักษาชื่อ Mustang ให้คงอยู่ด้วยนวัตกรรมมาโดยตลอดแต่ครั้งนี้พวกเขาได้ยกระดับไปอีกขั้นด้วยการผสมผสานแรงม้าอันดุดัน เข้ากับเทคโนโลยีล้ำสมัยพิสูจน์ ให้เห็นว่าจิตวิญญาณของรถสปอร์ตยังคงไม่ เลือนหายไป เมื่อมองแวบแรก Boss 429 ปี 2026 ดึงดูดทุกสายตาด้วยความกว้างเตี้ยลง และรูปทรงที่ปราดเปรียวกว่า Mustang รุ่นอื่นๆ ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ ที่ได้รับแรงบันดาลใจจาก Mustang รุ่นคลาสสิกปี 1969 แต่เพิ่มเส้นสายที่เฉียบคมขึ้น พร้อมองค์ประกอบด้านอากาศพลศาสตร์ที่สามารถเปิด ปิดได้ตามความเร็วและความต้องการในการระบายความร้อนไฟหน้าเลดทอดยาวดุจดวงตาที่ดุดัน ฝากระโปรงหน้าทรงกำยำปูดโปนอย่างสง่างามเหนือขุมพลัง ที่ได้รับการออกแบบใหม่ปลุกชื่อ Boss ให้กลับมามีชีวิตอีกครั้งด้านหลังปลายท่อไอเสียสี หนาส่งเสียงคำรามดุดันราวกับปลุกคนทั้งละแวกให้ตื่นเสียงคำรามทุ้มลึกดิบเถื่อนไร้ที่ติ ภายใต้ตัวถังอันดุดันนี้หัวใจสำคัญของรถรุ่นนี้คือเครื่องยนต์ V8 ขนาด 7.0 ลิตรสูบนอนไร้ระบบอัดอากาศสร้างขึ้นด้วยมือเช่นเครื่องยนต์ Boss 429 รุ่นดั้งเดิมจากปลายยุค 60 แต่นี่ไม่ใช่วิศวกรรมแบบเดิมๆ เครื่องยนต์ใหม่ผสานระบบไฮบริด ไม่ใช่แค่ประหยัดน้ำมันแต่เพื่อปลดปล่อยแรงบิดทันทีเปรียบเสมือนพลังไฟฟ้าที่เติมเต็ม ช่องว่างของการเผาไหม้แบบเดิมทำให้คันเร่งตอบสนองฉับไว และทรงพลังผลลัพธ์ที่ได้คือกำลังกว่า 800 แรงม้าส่งกำลังไปยังล้อหลังผ่านระบบเกียร์ดูอัลคลัตช์8 สปีดใหม่ ฟอร์ดอ้างว่าทำความเร็วจาก 0 ถึง 60 ไมล์ต่อชั่วโมงได้ในเวลาเพียง 3.1 วินาที แต่ใครก็ตามที่เคยขับบอสจะรู้ดีว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับตัวเลขแต่มันเกี่ยวกับความรู้สึกถึงพละกำลังที่เร้าใจจนแทบหยุดหายใจ ภายในฟอร์ดค้นพบความสมดุลระหว่างเสน่ห์แบบย้อนยุค และความเรียบง่ายล้ำยุคห้องโดยสารโอบล้อม ผู้ขับขี่ ด้วยคาร์บอนไฟเบอร์อัลคันทารา และอลูมิเนียมขัดเงาขณะที่แผงหน้าปัดดิจิทัลทำให้มาตรวัดแบบดั้งเดิมดูมีชีวิตชีวา ในรูปแบบภาพเคลื่อนไหวเต็มรูปแบบนอกจากนี้ยังมี โหมดคลาสสิก ที่จำลองรูปลักษณ์ของแผงหน้าปัดปี 1969 บนหน้าจอพวงมาลัยแบบฐานแบนให้ความรู้สึกหนักแน่นและแม่นยำ ขณะที่ปุ่มสตาร์ทจะเต้นเป็นจังหวะสีแดงราวกับหัวใจเต้นท้าให้คุณกด เมื่อคุณกดแล้ว Boss 429 จะตื่นขึ้นมาพร้อมกับเสียงคำรามคำรามอันดังสนั่นหวั่นไหวจนคุณขนลุก การขับ Boss ปี 2026 จะเป็นประสบการณ์ที่พร่าเลือนเส้นแบ่งระหว่างความวุ่นวาย และการควบคุมรถคันนี้ให้ความรู้สึกมีชีวิตชีวาตอบสนองฉับไว และชาญฉลาดกว่าที่คุณคาดคิดระบบช่วงล่างจะปรับตามสไตล์การขับขี่ โดยอัตโนมัติ โดยจะกระชับขึ้นเมื่อคุณเหยียบคันเร่งอย่างแรง และผ่อนคลายลงเมื่อขับขี่อย่างนุ่มนวลระบบไฮบริดจะดึงพลังงานกลับคืนมา ในระหว่างการเบรกและการเข้าโค้งและส่งพลังงานกลับคืนสู่แรงบิดมหาศาลที่เร่งเครื่องอย่างไม่หยุดยั้งแม้จะมีเทคโนโลยีมากมาย แต่การเชื่อมต่อระหว่างผู้ขับขี่ และเครื่องยนต์ยังคงบริสุทธิ์ ไม่ว่าจะเป็นระบบตอบสนองของพวงมาลัยแบบไฮดรอลิกแชสซีที่สมดุลอย่างสมบูรณ์แบบ และส่วนท้ายที่พลิ้วไหวเพียงพอที่จะเตือนคุณว่านี่คือ Mustang อย่างแท้จริง Ford ไม่ได้สร้าง Boss 429 รุ่นใหม่ เพียงเพื่อสร้างความประทับ